ยินดีต้อนรับสู่ Auto Insight Channel ของคุณสำหรับการรีวิวและอัปเดตล่าสุดในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวเชิงลึกของรถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุด 2025 Toyota Motorhome รถที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการเดินทางไกล พร้อมความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวยุคใหม่อย่างแท้จริง จุดเด่นแรกที่ดึงดูดสายตาคือดีไซน์ภายนอกที่เพรียวบางแต่แข็งแรง ไม่เทอะทะเหมือนรถบ้านแบบดั้งเดิมโตโยต้าผสมผสานความเป็น SUV และรถตู้เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว พร้อมแผงตัวถังแบบไฮเทคไฟหน้า LED ทรงโมเดิร์นหน้าต่างพาโนรามาและแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาที่ช่วยให้ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรงโตโยต้าติดตั้งระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดเจเนเรชันใหม่ ที่ผสานเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้การขับขี่ที่นุ่มนวลแรงและประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ยสามารถวิ่งได้ถึง 15-17 กิโลเมตรต่อลิตรอีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการปล่อยมลพิษต่ำ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่อบอุ่นทันสมัย ด้วยวัสดุคุณภาพสูงเช่นพลาสติกสัมผัสนุ่มเบาะหนังเทียมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และตกแต่งด้วยลายไม้ห้องโดยสารออกแบบมาอย่างชาญฉลาด รองรับผู้โดยสารได้ถึง 4 คนมีพื้นที่นอนที่ปรับเปลี่ยนได้ ห้องครัวขนาดกระทัดรัดพร้อมอุปกรณ์ครบครัน และห้องน้ำที่มาพร้อมฝักบัวน้ำอุ่นและโถสุขภัณฑ์ ส่วนของคนขับมีหน้าจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่ ใช้งานง่ายครบทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางการตั้งค่าอุณหภูมิหรือข้อมูลสถานะรถรองรับ Apple CarPlay Android Auto และคำสั่งเสียงเพื่อความสะดวกและปลอดภัยขณะขับขี่ ด้านความปลอดภัยโตโยต้ายังคงมาตรฐานที่สูงด้วยชุดระบบ Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบช่วยเหลือเมื่อมีจุดบอดของสายตา เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง ภายในรถยังมีระบบเฟอร์นิเจอร์แบบมัลติฟังก์ชันใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพทั้งเตียงพับเก็บได้พื้นที่เก็บของซ่อนอยู่ภายในโต๊ะทานอาหารที่สามารถแปลงเป็นพื้นที่ทำงานได้ พร้อมพอร์ต USB และ Wi-Fi ในตัว รถคันนี้มาพร้อมแบตเตอรี่เสริมที่สามารถชาร์จจากพลังงานแสงอาทิตย์ ใช้สำหรับจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในโดยไม่ต้องใช้เครื่องปั่นไฟภายนอก อีกทั้งยังมีระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ ที่ให้คุณเลือกแหล่งพลังงานระหว่างโซลาร์แบตเตอรี่หรือเครื่องยนต์ได้อย่างยืดหยุ่น ช่วงล่างได้รับการปรับจูนมาเป็นพิเศษเพื่อความนุ่มนวลบนถนนขรุขระพวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองได้ดีและห้องโดยสารก็เงียบด้วยวัสดุเก็บเสียงรอบด้าน เพิ่มความสบายทั้งขณะขับขี่และพักผ่อน รุ่นนี้มีให้เลือกหลายระดับทั้งรุ่นมาตรฐานที่ให้ฟีเจอร์ครบถ้วน และรุ่นท็อปที่เพิ่มความหรูหรา เช่นระบบเสียงรอบทิศทางเครื่องทำความร้อนใต้พื้นหลังคาไฟฟ้า และครัวกลางแจ้งแบบพับเก็บได้ลูกค้ายังสามารถเลือกสีตัวถังลายล้อและรูปแบบภายในได้ตามใจชอบ อีกหนึ่งความโดดเด่นคือแอปพลิเคชัน Toyota Smart Connect ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมระบบต่างๆภายในรถได้จากระยะไกลเช่นเปิดแอร์ล่วงหน้าเปิดน้ำร้อนตรวจสอบระดับพลังงานและนัดหมายเข้าศูนย์บริการผ่านมือถือ ระบบฟอกอากาศ HEPA และระบบระบายอากาศช่วยให้ภายในรถสดชื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน ในส่วนของความบันเทิงมีทีวีสมาร์ทขนาด 32 นิ้วที่สามารถพับเก็บได้ลำโพงบลูทูธและไฟ LED สำหรับสร้างบรรยากาศพักผ่อนอย่างเต็มที่ เด็กๆ หรือคนในครอบครัวสามารถเชื่อมต่อเกมคอนโซล หรือชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ได้จากพอร์ตที่มีอยู่รอบตัวรถ โตโยต้ายังติดตั้งระบบปรับระดับอัตโนมัติที่ช่วยให้รถทรงตัวเมื่อจอดในพื้นที่ที่ไม่เรียบ เพื่อให้การนอนพักหรือทำอาหารไม่สะดุด สามารถใช้งานได้ง่ายเพียงกดปุ่มเดียว พื้นที่เก็บของก็มีมากมายทั้งใต้พื้นรถบนหลังคาและท้ายรถสามารถบรรทุกจักรยานอุปกรณ์แคมป์หรือสัมภาระอื่นๆ ได้สบายๆ รถบ้านรุ่นนี้เริ่มวางจำหน่ายแล้วในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และบางประเทศในยุโรปผู้ใช้กลุ่มแรกต่างชื่นชมความสมดุลระหว่างความสะดวกสบาย ความทันสมัยและการใช้งานที่จริงจังถือเป็นก้าวใหม่ในตลาดรถบ้านขนาดกลางอย่างแท้จริง โดยสรุปแล้ว Toyota Motorhome ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถแต่เป็นไลฟ์สไตล์เคลื่อนที่ที่แท้จริง ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องความสะดวก ความปลอดภัยเทคโนโลยีและการออกแบบที่ล้ำสมัยเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวระยะไกล การใช้ชีวิตแบบ Work from Van หรือแม้แต่การพักผ่อนกับครอบครัวในช่วงวันหยุด ขอบคุณที่ติดตามชมการรีวิวแบบละเอียดกับ Auto Insight หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแสดงความคิดเห็น และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวและข่าวสารยานยนต์ดีๆ ที่เราจะนำเสนออีกมากมายในอนาคต